ผลิต หนึ่งล้าน รับซื้อสูงสุด หนึ่งร้อย ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก เอฟ ซี ฮะ นี่คือเหรียญห้าสตางค์รูเนื้อนิกเกิล ด้านหน้าตาอุณโลม ด้านหลัง พระแสงจักร สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ตรงนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะฮะเห็นไหมฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนหากเหรียญของท่านนั้นตรงตามที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปป.ปลายินดีรับซื้อเหรียญ ซื้อจริงจ่ายจริงช่องป.ปลา เอฟ ซี ห้าสตางค์รูเนื้อนิกเกิลรอสอหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยเป็นเหรียญกระสาบสตางค์รูฮะ ที่ผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนครั้งแรกนะฮะของชาวไทยชาวสยามเป็นสตางค์รูชนิดราคาหน้าเหรียญห้าสตางค์รุ่นแรกเลยนะฮะที่ผลิตออกมาในรอสอหรือว่ารัตนโกสินทร์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมัยรัชกาลที่ห้า เป็นเหรียญกระสาบสตางค์รูสมัยรัชกาลที่ห้าที่ผลิตออกมาปลายรัชกาลที่ห้าแล้วก็รู้สึกว่ารศหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับปีพศก็ราวปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะปลายยุคสมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว เอฟ ซี ห้าสตางค์รูเนื้อนิกเกิลรศหนึ่งสองเจ็ดนะฮะมียอดจำนวนการผลิต ราวสักหนึ่งล้านเหรียญนะฮะหนึ่งล้านเหรียญ โอเคเนาะ รู้จำนวนการผลิตกันแล้ว เอฟ ซี ฮะมาดูทางด้านราคา เอฟ ซี ห้าสตางค์รูเนื้อนิกเกิลรศหนึ่งสองเจ็ดเนี่ย ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานแบบคามือประปานะฮะก็เริ่มต้นราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อเหรียญนะฮะเหรียญละยี่สิบ บาทนั่นเองผ่านการใช้งานนะฮะ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยป.ปลารับซื้อให้ราคาสูง ถึงเหรียญละ หนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะฮะ หนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าเหรียญสตางค์รูในยุคปัจจุบันวันนี้นะฮะถ้าเป็นปีพศอื่นๆอะไรเนี่ยก็จะซื้อกันผ่านผ่านการใช้งานก็เหรียญละ เจ็ดแปด บาทเท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าเป็นห้าสตางค์รูนิกเกิลรศหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยป.ปลารับซื้อผ่านการใช้งานเริ่มต้นที่เหรียญละยี่สิบ บาทไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละหนึ่งร้อยบาทกันเลยทีเดียว